สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นตัว support ข้อศอกนะครับ support แขนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Standard นะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับ ก็จะวัดต้นแขนนะครับ แล้วก็ช่วงแขนตรงนี้นะครับ ก็จะมีไซส์ S M L X L นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขนาดนะครับ เป็นนิ้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเซนนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าด้านบนนะครับ จะกว้างด้านล่างจะเล็กนะครับ ให้เอาด้านบน อยู่ข้างบนนะครับ เอาด้านกว้างอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มือใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับจะประมาณนี้ นี่ก็จะอยู่ตรงข้อศอกแบบนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ